สวัสดีครับ ผมครูต๋องฟิสิกส์นะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทฟิสิกส์เล่มสองนะครับ บทที่ หก เรื่องโมเมนตัมและการชน ข้อที่ สามสิบสอง นะครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่า วัตถุ A นะครับ และ B มีมวลเท่ากันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัม วัตถุ A เคลื่อนที่เข้าชนวัตถุ B ที่อยู่นิ่ง แสดงว่าในรูปนี้ก็คือก่อนชนนะครับ โอเคไหม อธิบายก่อนชน ซึ่งความเร็วที่ชนเนี่ยครับคือ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ดังรูป ถ้าเป็นการชนแบบยืดหยุ่น แสดงว่าคำว่ายืดหยุ่นคืออะไรครับ ไม่สูญเสียพลังงานเนาะ หลังจากชนกันแล้ววัตถุ B เคลื่อนที่ไปบนพื้นที่มีแรงเสียดทาน ศูนย์จุดสอง นิวตัน หมายความว่าอะไรครับ หลังชน หลังชนเนี่ย เราก็จะพบว่า ไอ เอ เนี่ยครับ ก็ต้องมีความเร็วเหมือนกัน หรือไม่มีก็ได้นะครับ เราต้องมาดูพิจารณาอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ B แสดงว่าผมพิจารณาว่าเฮ้ย อันนี้อาจจะมี วี หนึ่ง นะ อันนี้ก็อาจจะมี วี สอง แต่อันนี้มันต้องมีอยู่แล้วแหละ เพราะอะไรครับ เพราะมันบอกว่าอะไรครับ มันเคลื่อนที่ไป นี้ แสดงว่า ไอ B จะไปต่อ โอเคป่ะ B เนี่ยไปต่อ ตึ๊บ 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 เนาะ สมมุติ B ไปต่อนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปเท่าไหร่ครับ ห้า วินาทีช่วงนี้ พิจารณาที่ B ว่า ห้า วิ นี่นะครับ วัตถุ B มีขนาดโมเมนตัมเท่าใดและทิศทางใด วัตถุ B นะครับ ก็คือก้อนนี้นั่นเอง นี่ มีขนาดโมเมนตัมเท่าใดและทิศทางใดนะครับ หมายความว่าพอมาถึงตรงเนี้ย ห้า วิแล้วเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยครับ ตรงเนี้ยให้เป็น วี สาม ก็ได้อะ มันมีความเร็วเท่าไหร่แล้ว และขณะนั้นนะครับ มีโมเมนตัมเท่าไหร่ โอเคป่ะ อ่ะ งั้นใช้กฎอนุรักษ์พลังงานก่อนนะครับ ในการพิจารณา อันนี้เรารู้แล้วว่าอันนี้คือ ยู หนึ่ง อันนี้คือ U อะไรครับ ยู สอง เนาะ เป็นศูนย์ อ่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าอะไรครับ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ยู สอง เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง บวกอะไรครับเนี่ย เอ็ม สอง วี สอง ตามสูตรก่อนเนาะ เอ็ม หนึ่ง คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ยู หนึ่ง คือ ยี่สิบ ใส่ไปนะครับ อันนี้เป็น ศูนย์ ตัดทิ้งไป เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง คือ ศูนย์จุดหนึ่ง หลังชนก็ไม่บอกด้วย ว่าพอหลังชนแล้วนะครับ วี หนึ่ง มีเท่าไหร่ก็ติด วี หนึ่ง ไว้ เอ็ม สอง มวลเท่ากันนะครับ ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง วี สอง ก็ไม่รู้นะครับ ค้างอยู่อย่างนี้ก็จะได้เป็นอะไรครับ ยี่สิบ มีค่าเท่ากับ วี หนึ่ง บวกด้วยอะไรครับ วี สอง เราได้แบบนี้ก่อนเนาะ แสดงว่าสมการนี้ยังแก้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากเป็นการชนแบบยืดหยุ่น เราสามารถใช้สูตรนี้นะครับ มาช่วยแก้ได้ โอเคไหม เราจะใช้สูตรนี้มาช่วยแก้ อ่ะ ยู หนึ่ง คืออะไรครับ ยู หนึ่ง คือ ยี่สิบ วี หนึ่ง เราไม่รู้ ยู สอง เป็น ศูนย์ แล้วก็ วี สอง แล้วก็ วี สอง ไปใส่นะครับ สมมุติถ้าเรา วี สอง ไปใส่ผมก็จะได้เป็นอะไรครับ ยี่สิบ เท่ากับอะไรครับ วี หนึ่ง บวกด้วยอะไรครับ ยี่สิบ บวก วี หนึ่ง แบบนี้ แสดงว่าเราจะรู้ว่า วี หนึ่ง ตรงนี้นะครับได้ ศูนย์ พอ วี หนึ่ง ได้ ศูนย์ หาค่าก็จะได้ วี สอง เป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที หมายความว่าตอนชนปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นครับ วี หนึ่ง หยุดนั่นเองนะครับ A หยุดและ B ไปต่อ เหมือนก็ไปแทนที่นะครับ เหมือนเล่นสนุกครับ ยิงแล้วก็ไปแทนที่ โอเคไหม อันนี้ได้เท่านี้ ต่อมาเขาหาโมเมนตัม เราก็ต้องดูว่า เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ย โมเมนตัมตรงนี้เป็นเท่าไหร่ แสดงว่าตอนนี้ วี สอง เป็นเท่านี้ เราต้องหาอะไรก่อนครับ วี สาม โอเคปะ เราต้องหา วี สาม แต่ในรูปนะครับ จะสังเกตว่ามันมีแรงเสียดทานมากระทำระหว่างที่มันเคลื่อนที่บริเวณนี้ครับ มีแรงเสียดทานมากระทำ แสดงว่าแรงเสียดทานตัวนี้เป็นแรงที่มาทำอะไรครับ ทำให้มันเคลื่อนที่ช้าลงนะครับ แต่เราต้องมาดูว่าพอมันอยู่ที่ตรงที่สามเนี่ยครับ เนาะ อยู่ที่ตรงที่สามเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น โอเคไหม ก็จะกลายเป็นว่าผมก็จะใช้ ซิกมา F ละกันนะ เท่ากับ เอ็ม เอ โอเคไหม ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ F ที่ทำให้มันเคลื่อนที่ช้าลงคืออะไรครับ ศูนย์จุดสอง M ก็คืออะไรครับ ศูนย์จุดหนึ่ง A ในที่นี้ก็คือ สอง เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ผมแทนติดลบนี่ด้วยก็ได้ A ก็ติดลบ เราก็จะรู้เลยว่า A ตัวนี้ครับ มีผลทำให้วัตถุก้อนนี้เคลื่อนที่ช้าลง วิละสอง โอเคปะ หลังจากนั้นหา วี สาม ทำไงครับ ก็ใช้สมการ วี สาม เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ วี สอง บวก เอ ที อย่างนี้เนาะ เราก็จะได้ วี สาม มีค่าเท่าไหร่ครับเนี่ย มีค่าเท่ากับ วี สอง ก็คือ ยี่สิบ บวกด้วยวงเล็บ ลบสอง เวลาช่วงนั้นก็คือ ห้า วี สาม ก็จะได้เท่าไหร่ครับ สิบ เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้น พี สาม คือขณะนั้นเนี่ย มี P ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ สิบ เราก็จะได้คำตอบก็คือ หนึ่ง กิโลกรัมคูณเมตรต่อวิ แสดงว่าขณะนั้นเนี่ยครับ โมเมนตัมของ B มีค่าเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ซึ่งไปทางไหนครับ ไปทางขวา โอเคไหม ไปทางขวา อันนี้เราได้แบบนี้ กับถ้าเกิดใครใช้สมการการดลเป็นนะครับ ผมเพิ่มเติมให้ อันนี้ผมก็ค่อยคิดเนาะ ผมดอกจันให้ถ้าเกิดเราใช้สมการการดลเป็น เราก็จะเป็น F คูณเดลต้า T โอเคไหม F เดลต้า T มีค่าเท่าไหร่ครับ เอ็ม วี นี่เนาะ ลบ เอ็ม ยู เราก็มาดู เอ็ม วี คืออะไรครับ เอ็ม วี ในที่นี้ผมก็จะเป็น เอ็ม วี สาม ลบ เอ็ม วี สอง นะครับ อันนี้ผมจะได้สมการแบบนี้ โอเคป่ะ อ่ะ เราให้ วี สอง เป็นบวกก็ได้ เพราะว่า วี สอง ไปทางขวา โอเคไหมครับ ผมให้ วี สอง เป็นบวก เพราะ วี สอง ไปทางขวา โอเคเนาะ ดังนั้นถ้า วี สอง เป็นบวก วี สอง ไปทางขวาเป็นบวก F มันตรงข้ามกับ วี สอง แสดงว่า F ต้องติดลบ ผมก็จะแทน F ด้วยอะไรครับ ศูนย์จุดสอง โอเคไหม เดลต้า T อะครับ เดลต้า T ก็คืออะไร ห้า วินาที แบบนี้ อันนี้ก็เป็น M วี สาม โอเคไหมครับ ต่อมาแล้ว เอ่อ ลบ อย่างนี้นะครับ ลืมเครื่องหมาย ต้องเป็นลบ ศูนย์จุดสอง นะครับ T คือ ห้า เอ็ม วี สาม คือ P ที่เขาถามนั่นเองนะครับ ก็คือ พี บี ตอนสุดท้าย ลบด้วยอะไรครับ M ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง วี สอง ได้ออกมาคือ ยี่สิบ เราก็ย้ายข้างมา อันนี้จะได้ หนึ่ง อันนี้ได้ สอง ก็จะเป็น สอง ลบ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ P ของ B โอเคไหม เราก็จะได้ P ของ B นะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมคูณเมตรต่อวินาที มันเหมือนกันนั่นเองนะครับ หลักการเดียวกันแต่อยู่ที่ว่าน้องๆเข้าใจไหม ถ้าน้องๆเข้าใจน้องจะรวบเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องคิดหลายขั้นแบบผม แต่ผมทำให้ดูหลายๆแบบ จะได้ อ๋อ จริงๆแล้วมันพลิกไปพลิกมาได้นะครับ ฟิสิกส์เนี่ย โอเค อันนี้ก็จะเป็นเฉลยข้อที่ สามสิบสอง ครับ เสร็จเรียบร้อย